มา เอากันดีกว่า เที่ยวไหมครับ ห้าร้อยครับ ลุกไซชัก ไม่รีบครับ โหยไม่เอาพี่ ถ้าพันหนึ่งอะ ผมไป งั้นไปเลยป่ะพี่ ได้ครับ ใช่ ก็มาบ้างไม่มาบ้างแล้วแต่อารมณ์ วันนี้ไม่ขี้เกียจก็มา แต่ถ้าวันไหนขี้เกียจอะก็ขี้เกียจไม่มา มากสุดก็เคยห้าคนนะพี่แต่บางวันอะก็มีแต่รถขับวนไปวนมา วนมันสิบสิบรอบวนมันอยู่นั่นอะ ไม่ยอมซื้อสักที ผมนี่พยักหน้าจนคอเคล็ดหมดแล้ว จนถ้าถึงตีหนึ่งนะแล้วผมยังไม่ได้ลูกค้า ผมก็กลับบ้านไปนอนแล้วพี่ ยังครับ ผมมาโสด โสดแต่ไม่สิ่งนะครับ ก็มีบ้าง ผมอะ รักลูกค้าของผมทุกคนนะพี่ นี่พี่จะคุยไปถึงไหนเนี่ย มา เอากันดีกว่า